เบื่อแล้วกับอาการปวดหัวบ้านหมุนแขนขาอ่อนแรงมือเท้าชา อยากหายแล้วทำยังไงดี วันนี้ผมมีคำตอบแบบเร่งด่วนมาให้ครับ คนที่มีไขมันในเลือดสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงมากมาย เช่น โรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต จะเกิดตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ หากปล่อยไว้อันตรายถึงชีวิต ทั้งส่งผลให้อ่อนเพลีย ง่วงซึม เดินแล้วปวดน่อง กินนานๆ นอกจากจะไม่หายขาดแล้ว แถมยังทำให้ตับและไตพัง บางคนอาจจะพึ่งพาทางอื่น เช่น ลดการกินอาหารที่มีไขมันสูง อย่างแกงกะทิ พิซซ่า ไก่ทอด แต่ลดเท่าไหร่ไขมันเลวก็ไม่ลดลงสักที แล้วจะทำยังไงดี ผมขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุนั่นก็คือเบต้าออยล์กล่องนี้ครับ เบต้าออยล์เป็นนวัตกรรมใหม่ที่วิจัยมาแล้วว่าสามารถลดระดับไขมันเลวในเลือดได้จริง ถูกส่งไปแข่งขันในงานนวัตกรรมระดับโลกที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมมาถึง สอง รางวัล เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก และมีสถาบันวิจัยชั้นนำของไทยรองรับ ก็พอจะมั่นใจได้แล้วนะครับว่าสามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดดีขึ้นได้จริง ตอนนี้เบต้าออยล์มีโปรโมชั่นซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง สนใจรับโปร คลิกที่ปุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าต้องกินนานเท่าไหร่แล้วถึงจะหาย คำตอบก็แน่นอนนะครับว่าแล้วแต่คน ส่วนมากก็ดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และหลังจากกินครบ หนึ่ง เดือน บางคนกลับไปตรวจเลือด ค่าไขมันในเลือดก็ลดลงปกติ และที่สำคัญถ้าคุณกลัวว่ากินแล้วไม่ดีขึ้นจะทำยังไง จะเสียเงินฟรีหรือเปล่า เพราะลองมาหลายวิธีแล้วไม่ work ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะเบต้าออยล์เรามีรับประกัน ถ้ากินแล้วค่าไขมันไม่ลดลงเลย ยินดีคืนเงินตามเงื่อนไขบริษัท เรียกได้ว่าไม่มีความเสี่ยงเลย แล้วจะทนไปทำไมล่ะครับ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเบต้าออยล์กันนะครับ แล้วกลับมาใช้ชีวิตที่ห่างไกลจากโรคร้ายกันนะครับ